สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่โครงการ Asterabless Modern Home บนถนนพระราม2สำหรับสัปดาห์นี้เราก็จะพาทุกท่านมาพบกับ Function การใช้งานของบ้านแบบ Bless นะฮะซึ่งบ้านแบบ Bless เนี่ยก็มีขนาดหน้ากว้างที่ 5.5 เมตรด้วยกัน และบ้านแบบ Bless นี่นะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหา Townhome และสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบไปเป็น Home office ได้นะครับผมโครงการ Asterabless ของเราเนี่ยบ้านแบบ Bless เนี่ยถือว่าตอบโจทย์จริงๆเลยนะฮะโอเคทีนี้เรามาดูกันนะครับผมว่าบ้านแบบ Bless เนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนเป็น Home office ได้อย่างไรนะครับผมบ้านแบบ Bless ของเรานะฮะก็จะเป็นบ้านสไตล์ loft นะครับซึ่งจากพื้นจนถึงฝ้าเพดานเนี่ยมีความสูงถึง 6 เมตรด้วยกันทีเดียว โอเค ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับผมโดยพื้นที่ด้านล่างเนี่ยนะฮะปกติแล้วมันก็จะเป็นพื้นที่ของ common area ซึ่ง common area เนี่ยก็จะไว้รับแขกนะฮะแต่ว่าเราก็สามารถปรับเปลี่ยนไปเป็น home office ได้ทันทีโดยการวางโต๊ะทำงานของสำนักงานต่างๆตามมุมต่างๆ ได้ตามความเหมาะสมเลยนะครับผมขึ้นอยู่กับไอเดียการตกแต่งสำนักงานของลูกบ้านแต่ละท่านเลยนะฮะโอเค Function การใช้งานของบ้านชั้นล่างนี้ก็ยังมีในส่วนของซ้ายมือนะฮะ ก็จะเป็น Function การใช้งานของห้องครัว ซึ่งจะเป็นครัวฝรั่งนะครับผมก็น้องๆภายในออฟฟิศหรือว่าสำนักงานของเรานี่ก็สามารถสั่งอาหารจากภายนอกเข้ามาอุ่นเข้ามาเตรียมสำหรับทานได้เลยนะครับ และก็ Function ถัดมานะฮะก็เป็น Function ของห้องน้ำซึ่งห้องน้ำเนี่ยน้องๆภายในออฟฟิศของเราแล้วก็เจ้าหน้าที่จากทางบริษัทเองก็สามารถมาใช้บริการที่ห้องน้ำตรงนี้ได้เลย ไม่จำเป็นต้องไปใช้ห้องน้ำปะปนกับเรา ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านหรือเป็นเจ้าของบริษัทนะฮะโอเค ทีนี้เดี๋ยวเราตามไปดูกันต่อนะครับผมว่า Function การใช้งานของชั้น 2 และก็ไอเดียการตกแต่งนั้นจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวตามกันขึ้นไปดูเลยนะฮะที่ชั้น 2 นะครับผม โอเค ตามมาครับ เนี่ยตามที่มาเลยครับผม บันไดที่เชื่อมต่อจากชั้น 1 จนถึงชั้น 2 ก็จะมีราวมือจับด้วยนะครับผมกันตก โอเค ตามขึ้นมาเลยฮะ ส่วนนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของชั้น 2 นะครับ โดยปกติแล้วชั้น 2 เนี่ยไอเดียการตกแต่งของเราเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ของครอบครัวหรือที่เราเรียกว่า Family Area แต่ก็สามารถปรับเปลี่ยนไปเป็นพื้นที่ทำงานได้ทันทีให้เหมาะกับ Home Office ของเรานะฮะ ซึ่งก็สามารถวางโต๊ะทำงานแล้วก็อุปกรณ์สำนักงานได้ตามมุมต่างขึ้นอยู่กับไอเดียการตกแต่งเลยนะครับผม แล้วก็ชั้น 2 ของเราเนี่ยก็ยังเชื่อมกับพื้นที่ของชั้น 1 เพราะว่าบ้านของเราเนี่ยมันจะเป็นสไตล์ loft แล้วก็สามารถสั่งงานแล้วก็คุยกับน้องๆที่อยู่ชั้นล่างได้ทันทีนี่แหละครับผม นี่ก็คือ Function การใช้งานของ Townhome ที่สามารถปรับเปลี่ยนเป็น Home office ได้สำหรับบ้านแบบ Bless นะฮะสำหรับสัปดาห์ถัดไปนะครับผมคลิปของเราเนี่ยจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรแนะนำเรื่องใด หรือว่าไอเดียการตกแต่งบ้านในลักษณะไหนหรือว่าชั้นไหนก็อย่าลืมติดตามรับชมได้ที่เพจของเรานะฮะก็คือเพจ Asterabless นะครับผมแล้วก็โครงการ Asterabless ของเรานะฮะเปิดให้บริการทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ ตั้งแต่เวลา 9 โมงจนถึง 1 ทุ่มนะครับผมย้ำนะครับตั้งแต่ 9 โมงจนถึง 1 ทุ่ม น้องๆฝ่ายขายของเรายินดีให้บริการสำหรับลูกค้าทุกท่านแล้วนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ